พื้นที่เฮาเป็นพื้นที่แห้งแล้ง เป็นพื้นที่แห้งแล้ง แล้วก็ฝนฟ้าก็บ่ดีนะครับ นี่ลุงจักรก็บ่ใคร่ได้มาหดน้ำนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นยางนารอบนาเลยนะครับ สองข้างทาง นี่เพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้ว ก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยนะครับ มีต้นใหญ่ต้นน้อยสลับกันไป สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงจักรพาย่าว สิพาพี่พาน้องมาย่าวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ พิกัดก็บ้านหนองลุมพุก ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้อยู่ข้างถนนรอบนานะครับ นี่ครบ 2 ปีแล้วนะครับ ปลูกมาเรื่อยๆ จริงๆ ก็เข้าสู่ปีที่ 3 นะครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เริ่มปลูกต้นไม้นี่ เริ่มปลูกปีที่ 2 มานะครับ หลังจากขุดเป็นโคกหนองนานะครับ เดี๋ยวสิงามส่ำใดนะครับ ไปชมกันเลย นี่ครับพี่น้อง หม่องนี้ก็เป็นถนนนะครับ ถนนที่เฮาขุดคลองไส้ไก่ขึ้นมานะครับ ขุดคลองไส้ไก่ขึ้นมาถมเป็นถนนนี่ คลองไส้ไก่ก็ยาวพู้นพี่น้องนี่ ประมาณ 100 กว่าเมตรนะครับ หม่องนี้ ยาวไปลงสระอยู่ท้ายนานะครับ นี่ ช่วงนี้ก็หน้าแล้งก็บ่มีน้ำเติมนะครับ เพราะน้ำบาดาลเฮาเค็มครับพี่น้อง ก็เลยบ่มีน้ำเติม ประโยชน์เพิ่นก็สิบ่มีปานใดในช่วงหน้าแล้งนะครับ นี่ก็เลยปล่อยไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจั่งพิจารณากันใหม่นะครับ นี่ครับ ขุดคลองเอามาถมเป็นถนนรอบนานะครับ นี่ตอนนี้ลุงจักรก็ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้นี่ก็รวม 2 ปีแล้วนะครับ พี่น้องนี่ ต้นไม้ได้ 2 ปี ตอนนี้เพิ่นก็เจริญเติบโตพู้นสูงท่วมหัวแล้วพี่น้อง มัน 3 เมตรได้นะครับ บางต้นนะครับ นี่ก็ปลูกหลายๆ อย่างนะครับ พี่น้อง ปลูกแรกๆ ลุงจักรก็เดินระบบน้ำนะครับ เดินท่อระบบน้ำ รดด้วยสายยางนะครับ นี่ ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงพุ้น ต้นกล้วย ตอนนี้ต้นไม้ก็ขึ้นมาแทนหมดแล้วนะครับ ต้นกล้วยก็เฉาไปตามสภาพนะครับ พี่น้อง นี่ ฝั่งนี้ก็เป็นไม้ตะเคียนทองนะครับ นี่ตะเคียนทอง นี่ ตะเคียนทอง ประดู่ป่า นี่พี่น้อง ต้นสะแบงนี่ ต้นสะแบงบ้านเฮานี่ เม็ดเพิ่นปลิวมา เพิ่นก็เกิดเองนะครับ นี่ก็ปล่อยอนุรักษ์ไว้ นี่ต้นตะเคียนทอง ต้นประดู่ป่านะครับ ประดู่ป่ามะฮอกกานี นี่มะฮอกกานี นี่เพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ เป็นไม้ที่ทนแล้งโตเร็วคือกันเด้อครับพี่น้อง นี่ต้นมะฮอกกานีนี่น่าปลูกนะครับ นี่ฝั่งทางพี้นะครับ ก็เป็นไม้พะยูงนะครับ ไม้พะยูงนี่ อันนี้ประดู่ป่า ประดู่ป่าต้นนี้เพิ่นตายพี่น้อง นี่เพิ่นผุ ผุตายเลย จักเป็นหยังวะนี่ น่าสิเป็นแมงเจาะปลวกนะครับพี่น้องพุ้น นี่ครับ นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง ขนาดใหญ่เลยเด้อครับพี่น้อง นี่ แต่ว่าไม้ทนแล้งที่สุดนะครับ เหมาะสำหรับทุกสภาพพื้นดินนะครับ ต้นพะยูงครับพี่น้อง นี่ต้นพะยูงกับประดู่ป่านะครับ เพิ่นสิเหมาะอีหลีนะครับ นี่แห้งแล้งลุงจักรปีนี้บ่ได้หดน้ำเด้ครับ นี่เพราะว่าเฮาก็ถอดปั๊มถอดสายอิหยังโซลาร์เซลล์ไว้นะครับ ปัญหาลักเล็กขโมยน้อยนะครับ คนก็มาลักตัดสายไฟโซลาร์เซลล์ไปนะครับ พี่น้อง เฮ็ดอีหยังก็จะแม่นยากนะครับ ต้องมาระวังกับพวกนี้นำนะครับ นี่เพิ่นลักตัดสายโซลาร์เซลล์ไป ก็เลยบ่ได้หดน้ำปีนี้ นี่ท่อก็ยังอยู่นะครับ นี่ครับต้นพะยูง ต้นพะยูงนี่งามพี่น้องนี่พุ้น ท่วมหัวให้ร่มเงา ส่วนฝั่งทางนี้ที่เหลียวเห็นว่า นี่เป็นหยังจั่งคือต้นไม้คือบ่ใหญ่คือฝั่งทางพี้นะครับ เพราะว่าลุงจักรปลูกทีหลังนะครับ นี่สำหรับฝั่งทางนี้ก็ได้ปีกว่าแล้วนะครับ นี่ก็เป็นจำพวกต้นประดู่ป่า ต้นมะค่าโมงพี่น้อง นี่ต้นมะค่าโมงนี่ นี่เพิ่นติดแล้วเพิ่นก็งามครับพี่น้องนี่มะค่าโมง แต่ก็ปลูกยากแหน่จักหน่อยนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา มะค่าโมงนี่สิเกิดยากนะครับ นี่แต่ว่าถ้าเพิ่นได้ติดแล้วเพิ่นก็งามนะครับ นี่ นอกนั้นก็เป็นมะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานีลุงจักรก็เอามาปลูกเสริมนะครับ นี่ปลูกเสริม ต้นสักนี่ก็ปลูกลงไปครับ ว่างหม่องใดก็ปลูกหม่องหั้น นี่บ่ได้จำกัดครับ ระยะห่างก็บ่ได้จำกัดว่าสิห่างส่ำใด เพราะว่าลุงจักรได้พันธุ์ไม้อันใดมานะครับ ลุงจักรก็ปลูกลงไปนะครับ นี่ต้นยางนาต้นนี้ก็เหี่ยวแห้ง นี่ครับ ก็ถือว่าเกิดดีนะครับ เกิดดี พุ้นต้นมะค่าโมง สูงๆ พุ้นก็เป็นมะฮอกกานีเด้อครับพี่น้อง นี่ก็สิมีต้นน้อยต้นใหญ่นะครับ เพราะว่าลุงจักรปลูกเสริมเติมมาเรื่อยๆ นี่ก็ปลูกปีที่แล้วนะครับ นี่ต้นมะฮอกกานีปลูกปีที่แล้ว นี่บ่ได้หดน้ำพี่น้อง ดินก็แล้ง เฟืองก็บ่ได้คลุมนะครับ นี่แต่เพิ่นก็รอดมาได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ นี่หม่องนี้ปลูกเสริมใหม่ปีที่แล้วนะครับ ที่เฮาเห็นต้นเตี้ยๆ ส่วนต้นที่ปลูกนู่นครับ ได้สิเข้าปีที่ 2 แล้วต้นนี้นะครับ สูงลิบเลยครับ มะฮอกกานี นี่ไม้พะยูงพี่น้อง ไม้พะยูงอายุ 2 ปี พุ้นเพิ่นท่วมหัวแล้ว ให้ร่มเงาได้แล้วนะครับ นี่ก็บ่ได้ตัดสางแต่งกิ่งนะครับ ปกตินี่ถ้าเฮาตัดสางแต่งกิ่งนี่เพิ่นสิสูงชะลูดเลยนะครับ นี่ต้นพะยูงนี่ นี่ลุงจักรก็บ่ได้ตัดกิ่งแต่ทีแรกนะครับ ก็ปล่อยเพิ่นไว้เป็นตามธรรมชาติ ก็เนื่องจากว่าเฮาก็บ่ค่อยมีเวลามาดูแลนะครับ นี่ครับ ปลูกไว้ก็วันว่างวันหยุดนะครับ ก็จั่งมาขับรถไปกลับ จากมหาสารคาม ฉะเชิงเทรา 720 กิโลเมตรครับพี่น้อง มาก็มาเบิ่งวันเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ก็กลับนะครับ นี่ก็เลยบ่มีเวลามาตัดสางดูแลมาคุมเฟืองนะครับ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มรกอีกแล้ว ฝนตกมาสองเทื่อครับปีนี้ นี่เพิ่นก็ยังดีที่พอสิให้ต้นไม้ชุ่มชื้นนะครับ นี่ ถนนหม่องนี้กว้าง 6 เมตรนะครับ พี่น้อง นี่กว้าง 6 เมตร ตอนนี้ก็แคบไปแล้ว นี่ต้นกล้วย ต้นกล้วยของเฮาก็บ่ได้บำรุงอีหยังพี่น้อง ปลูกก็ปลูกไว้เลยนะครับ นี่ปลูกถิ่มไว้เลย ก็ต้องการให้เพิ่นเป็นพี่เลี้ยงต้นไม้นั่นแหละ แต่ตอนนี้นี่ต้นไม้ขึ้นท่วมหมดแล้วนะครับ ต้นกล้วยก็สิเริ่มห่างหายไปครับพี่น้อง นี่จั่งหม่องนี้เพิ่นก็ออกเครือแล้วเด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ <laughs> หน่วยงามซ้ำนี่ มีอยู่สองหวี หวีละสี่ห้าหน่วยพี่น้องนี่ ต้นกล้วย เดี๋ยวก็สิได้มาตัดไปไว้กินนะครับ นี่ต้นกล้วยหม่องนี้ นี่ปลูกต้นไม้ก็ปลูกใส่ไปเลยนะครับ นี่ต้นไม้ อันนี้ก็เป็นต้นประดู่ป่า นี่ทางนี้ก็เป็นต้นพะยูง ปลูกใส่ต้นกล้วยเลย นี่เพิ่นก็ออกเครือแล้ว เห็นบ่พี่น้องนี่ เพิ่นออกเครือแล้ว ในขณะที่เฮา ปลูกไม้ป่านี่ ผู้ลางคนเพิ่นว่าเจ้าสิกินหยังปลูกไม้ป่า กินกล้วยครับพี่น้องนี่ กินกล้วย เห็นบ่ นี่ออกปลีออกเครือแล้วนะครับ นี่ ในขณะที่ต้นไม้เฮากำลังใหญ่นะครับ บ่ทันใหญ่ เฮาก็กินกล้วยไปก่อน นี่ครับ นี่คิดหยังบ่ออกก็ปลูกกล้วยเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ขนาดปลูกถิ่มๆ ไว้ก็ยังได้กิน นี่ครับ มาเบิ่งหม่องสระนี่ครับพี่น้องนี่ นี่สองข้างทางนี่ ต้นไม้ขึ้นใหญ่แล้วครับ นี่เป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วหม่องนี่เริ่มแล้วนะครับ นี่สุดยอดเลย ให้ร่มเงาร่มรื่น นี่ประดู่ป่าครับ ประดู่ป่ากับไม้พะยูง นี่เวลาต้นพะยูงต้นนี้พี่น้องนี่ ลุงจักรตัดสางกิ่ง เห็นบ่นี่ นี่กิ่งเพิ่นที่ลุงจักรตัดออก นี่ นี่เพิ่นก็สูงไปเลยเด้อครับ พุ้นสูงชะลูดไปตามต้นประดู่ไปเลยนะครับ นี่ ระยะห่างปลูกส่ำใด ระยะห่างนี่ก็ประมาณศอกหนึ่งก็มีครับพี่น้อง ศอกหนึ่งก็มีนี่เห็นบ่ แขนหนึ่งวาหนึ่งแล้วแต่ละครับ จริงๆ ลุงจักรปลูกถี่อย่างคักนี่ก็ประมาณจักครึ่งเมตรได้นะครับ นี่แต่ว่าต้นเพิ่นตายไปก็มี อันไหนตายก็ตายไป ต้นรอดก็เจริญเติบโตนะครับ นี่ จั่งหม่องนี้นะครับ ระยะห่างเพิ่นก็แขนเดียวพี่น้อง นี่แขนเดียว นี่ครับ หม่องนี้ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้ว นี่ มาเบิ่งปั๊มโซลาร์เซลล์เฮาครับพี่น้องนี่ นี่ซุมื้อนี่ก็เฮ็ดหยังก็ยากนะครับพี่น้อง ต้องระมัดระวังเรื่องขโมยขโจร ลักเล็กขโมยน้อยแน่ นี่ครับ เพิ่นมาลักตัดเอาสายไฟไปกินหมดพี่น้องนี่ เหลือขอรอซ้ำนี่ ลุงจักรก็เลยต้องถอดปั๊มถอดหยังไปเก็บไว้นะครับ เลยบ่ได้หดต้นไม้นะครับ ปีนี้เดี๋ยวจั่งวางแผนใหม่นะครับ นี่ส่วนฝั่งทางนี้พี่น้องนี่ ฝั่งทางนี้ที่เห็นต้นไม้เตี้ยๆ นี่ก็เป็นการปลูกเสริมปีที่แล้วนะครับ นี่ปลูกเสริมไว้ ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้ว นี่ครับ จักสิทันทางพี้บ่พี่น้องนี่ ทางนี้เพิ่นเป็นพุ่มไม้ให้ร่มเงาเขียวไปแล้วครับ นี่ นี่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่นะครับ เพราะว่าลุงจักรปลูกนี่ก็ปลูกไปเลยนะครับ ว่างหม่องใดปลูกหม่องนั้น นี่แต่ว่าหม่องนี้เพิ่นตายนะครับ บ่ทันได้เอามาปลูกเสริม นี่ครับ พื้นที่ลุงจักรหม่องนี้ก็เป็นดินทรายนะครับ พี่น้อง เป็นดินทราย พื้นที่นาหม่องนี้ นี่หม่องนี้เฮาก็ขุดสระขึ้นมา ขุดสระหม่องนี้ก็ลึก 6 เมตรนะครับ นี่จากตะพัก จากตะพัก ลุงจักรยืนอยู่นี่นะครับ นี่ก็เก็บน้ำไว้หดต้นไม้นะครับ นี่ก็ตอนนี้ต้นไม้ก็เจริญเติบโตแล้ว หม่องนี้ก็เป็นปลูกผสมผสานไปนะครับ พี่น้อง นี่ต้นกล้วยสองหวี <laughs> อันนี้ก็ได้สองหวี นี่หวีละหกเจ็ดหน่วยพี่น้อง นี่ พุ่นลูกเพิ่นก็ขึ้นมาหลาย นี่ให้เพิ่นเป็นพี่เลี้ยง นี่ก็เป็นต้นยางนา ต้นมะฮอกกานีนะครับ ต้นมะค่าโมง นี่ลุงจักรปลูกเสริมเติมไว้นะครับ ทุกๆ ปี นี่ครับพี่น้อง พุ่นเลี้ยวไปทางนี้นี่รถแล่นบ่ได้แล้วเด้ครับ นี่ นี่คาต้นไม้ บ่ได้ตัดสางแต่งกิ่งเพิ่นไม้พะยูงนะครับ ให้เพิ่นเกิดขึ้นธรรมชาติแบบนี้แหละครับ พี่น้อง นี่ไม้พะยูง งามอีหลีทนแล้งนะครับ เป็นไม้ที่ทนแล้งโตเร็ว ไม้พะยูง นี่ครับ ทางนี้ก็เป็นต้นกล้วย นี่ต้นกล้วย ไม้ยางนาครับ พี่น้อง ยางนา นี่ยางนาต้นนี้ก็สูงท่วมหัวแล้วนะครับ พุ่น นี่ต้นกล้วย ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงไว้ เพิ่นก็ใกล้สิออกเครือแล้วนะครับ ต้นกล้วยต้นนี้ นี่ เพราะว่าใบเพิ่นก็เริ่มหดเข้าแล้วครับ พุ่นทางปลาย เริ่มสิมีเครือแล้ว นี่ครับ นี่กล้วยต้นนี้ก็ออกเครือแล้วพี่น้อง นี่ นี่ต้นเคียงหน้าเอิกนี่พี่น้อง นี่ก็ได้ สิได้กินอยู่ดอกนะครับ ตามสภาพ บ่ได้ให้น้ำ บ่ได้ให้ปุ๋ยนะครับ นี่ให้เพิ่นเป็นพี่เลี้ยงต้นไม้ นี่สำหรับฮั้วนะครับ พี่น้อง ที่เฮาล้อมรั้วลวดหนามไว้นี่ ก็เพราะว่าปัญหาวัวควาย วัวควายของพี่น้องบ้านเฮาที่ปล่อยเลี้ยงนำท่งนำท่า ถ้าเฮาบ่ล้อมไว้แบบนี้นะครับ กะเบิดเรียบบ่เหลือครับพี่น้อง นี่เพิ่นก็สิมาเหยียบย่ำ นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ของผู้ที่ปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ปัญหาไฟลามทุ่งเด้อพี่น้องนี่ ไฟลามทุ่งนี่ก็ให้ระมัดระวังนะครับ มาทุกปีนะครับ นี่ถ้าเป็นไปได้เฮาก็ไถรอบไว้นะครับ แต่ว่านาข้างๆ เพิ่นนี่ก็ ตอนนี้เพิ่นก็ไถไว้หมดแล้วนะครับ เพราะว่าสิเข้าฤดูทำนานะครับ เพิ่นก็เริ่มไถฮุดไถหยังกันไปนะครับ นี่ครับ ต้นกระถิน ผักเกษตรบ้านเฮาครับ นี่เพิ่นก็เกิดเอง นี่ก็ปล่อยไว้จั่งซี้แหละครับ นี่ ให้เพิ่นขึ้นคู่กับต้นประดู่ป่า ต้นพะยูงอยู่นี่แหละ นี่ต้นไผ่ ต้นไผ่ก็ปลูกไปนำกันเลยครับพี่น้อง นี่ เพราะว่าลุงจักรนี่บ่ได้มีกฎเกณฑ์อีหยังนะครับ ว่างหม่องใดก็ปลูกหม่องนั้นไปเลยนะครับ นี่ตอนนี้ก็ถือว่าได้ประสบผลสำเร็จอยู่นะครับ เรื่องการปลูกต้นไม้รอบคันนานะครับ รอบคันคูของโคกหนองนานะครับ นี่ครับพี่น้อง หม่องนี้ก็เป็นสระท้ายนานะครับ สระหม่องนี้นี่ความลึก 6 เมตรนะครับ นี่จากตะพักเฮายืนนี่ครับ นี่ ลงไปก็ 6 เมตร ความลึก 6 เมตร ความยาวของสระก็ประมาณ 20 เมตรครับพี่น้อง นี่ ความกว้างก็ 15 เมตร นี่เฉพาะหม่องที่มีน้ำอยู่นี่นะครับ แต่ว่าฝั่งทางพุ้นนะครับ ฝั่งทางพุ้นลึก 2 เมตร ที่ลุงจักรขยายออกให้เสมอคลองไส้ไก่นะครับ นี่ตอนนี้น้ำก็แห้ง พื้นที่เฮาหม่องนี้ก็บ่มีน้ำบาดาลเติมพี่น้องนะครับ ก็เอาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ดูดน้ำในสระสำหรับหดต้นไม้ หดสวนหดหยังไปนะครับ พี่น้อง นี่ก็ถือว่าง่อมแล้งอยู่ครับ นี่น้ำเพิ่นก็ยังอยู่เต็มคลองอยู่นะครับ เต็มสระอยู่ แต่ว่าในคลองนี่บ่มีแล้ว เพราะว่าเฮาบ่ได้มีน้ำบาดาลเติมนะครับ นี่ครับ ส่วนต้นไม้ฝั่งทางพี้นะครับ นี่ก็ปลูกไม้ประดู่ไม้พะยูงนะครับ พี่น้อง ปลูกใส่กันไว้ ต้นไผ่ก็มีนะครับ นี่ทางนี้ก็เป็นต้นยางนานะครับ ต้นยางนา ต้นยางนานี่สองข้างทางนี่ก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็บางต้นก็ท่วมหัวแล้ว นี่ก็ตามพื้นที่นะครับ พี่น้อง เพราะว่าพื้นที่เฮาเป็นพื้นที่แห้งแล้ง เป็นพื้นที่แห้งแล้ง แล้วก็ฝนฟ้าก็บ่ดีนะครับ นี่ลุงจักรก็บ่ใคร่ได้มาหดน้ำนะครับ ปั๊มหม่องนี้ก็ปีนี้บ่ได้หดน้ำให้ต้นไม้เลยนะครับ นี่เพราะว่าปัญหาก็คือพวกลักเล็กขโมยน้อยล่ะครับ พี่น้อง พวกลักเล็กขโมยน้อย นี่มาหาตัดลักเอาสายไฟนะครับ ตัดลักเอาสายไฟของปั๊มโซลาร์เซลล์ไปนะครับ ก็เลยถอดไปเก็บหมดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนทางนี้นะครับ ทางนี้ก็ปลูกต้นไม้เสริมเติมไปทุกปี นี่เพิ่นตายไป ต้นยางนาก็กำลังปลูกก็มีนะครับ นี่ทางนี้ก็เป็นต้น นี่ต้นนะนี่โตไวๆ พี่น้องนี่ ต้นทอน ต้นทอน ต้นอีทึก นี่นะครับ ต้นทอนบ้านเฮา เม็ดปลิวไปหม่องใดก็เกิดหม่องหั้น นี่อันนี้ก็เป็นมะค่าโมงนะครับ เป็นมะค่าโมง เป็นมะค่าโมงนี่ก็รอดหลายต้นอยู่ครับพี่น้อง นี่ทางนี้ นี่มะค่าโมงนะครับ ส่วนฝั่งทางพี้นี่เป็นต้นยางนานะครับ จากนี้ไปสุดถนนนี่ลุงจักรก็ปลูกต้นยางนาไว้นะครับ สองข้างทางเลยนี่ นี่ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ นี่ เริ่มใหญ่แล้ว เดี๋ยวมีเวลามีอีหยังนะครับ เฮาก็สิหาเชื้อเห็ดมาลงพี่น้อง นี่ เอาไว้เก็บเห็ดละโงก อันนี้ก็คือ เป็นอีกจุดมุ่งหมายหนึ่งที่สิให้ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นยางนารอบนาเลยนะครับ สองข้างทาง นี่เพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้ว ก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยนะครับ มีต้นใหญ่ต้นน้อยสลับกันไป เพราะว่าส่วนมากเขาก็ปล่อยให้ฟ้าฝนดูแลนะครับ บ่ได้ใครได้หดน้ำนะครับ ปีนี้นี่บ่ได้หดน้ำให้เพิ่นเลย นี่เพิ่นรอดมาได้นะครับ ก็รอต่อไปว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดนะครับ ต้นใดบ่รอดก็ตายไปครับพี่น้อง ตายไปก็มีนี่ <laughs> นี่ต้นยางนานะครับ กำลังเกิดกำลังงามนี่เพิ่นก็ นี่ตายไปแล้วบ่รอดแล้วนี่ แบบนี้บ่รอดนะครับ สำหรับหม่องนี้ครับพี่น้องนี่ หม่องนี้ก็เป็นต้นพะยอมนะครับ เป็นต้นพะยอมอีกต้นหนึ่ง นี่ต้นพะยอมดั้งเดิมนะครับ ลุงจักรก็อนุรักษ์ไว้นะครับ นี่เพิ่นรอดมาได้ หลังจากเฮาขุดคลองแล้วก็ขุดเอาดินมาถมเป็นถนนนี่ เพิ่นก็รอดอยู่ครับต้นนี้ บ่คือต้นใหญ่ต้นพุ้นนะครับ พุ้นอายุเป็น 100 ปีไปแล้วนะครับ นี่ สำหรับต้นที่เห็นอยู่นี่ นี่ก็เป็นต้นพอกเด้อพี่น้อง นี่ต้นพอก หรือไม้พอกบ้านเฮานะครับ ไม้ดั้งเดิม นี่หน่วยเพิ่นก็สิหอมๆ นี่เอาไปเฮ็ดเหยื่อดักหนูดักหยังได้นะครับ นี่ต้นพอก นี่หน่วยพอกเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้ อันนี้ก็อนุรักษ์ไว้นะครับ อนุรักษ์ไว้เบิ่ง อยู่คูโคกหนองนาของเฮาหม่องนี้แหละครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งต้นไม้ทางนี้ นี่ยาวๆ ตลอดแนวเลยครับ ก็สิเป็นต้นยางนาส่วนหลายนะครับ ต้นประดู่ ต้นพะยูงก็มีแน่นะครับ เพราะว่าลุงจักรได้พันธุ์ไม้หยังมาก็ปลูกเลยนะครับ นี่จังนี่ก็เป็นต้นประดู่ป่า นี่ต้นประดู่ป่า ท่วมหัวได้ 2 เมตรแล้วนะครับ นี่ นอกนั้นก็เป็นต้นยางนานะครับ นี่ต้นยางนาพี่น้อง กำลังงามเลยครับ ที่เพิ่นได้ฝนมา 2 ปีนะครับ ปีที่แล้วกับปีก่อนฝนดีนะครับ นี่ ส่วนนาหม่องนี้ นาหม่องนี้ก็จ่งไว้เฮ็ดนาไร่หนึ่งนะครับ จ่งไว้เฮ็ดนาไร่เดียว นี่ตอนนี้ก็บ่มีน้ำดอกครับ น้ำในคลองก็แห้ง เพราะว่าเฮาบ่มีระบบน้ำบาดาล น้ำบาดาลเค็มใช้บ่ได้นะครับ ก็เลยต้องปล่อยให้เพิ่นแห้งจั่งซี้ ประโยชน์ก็บ่ค่อยมีดอกครับ เพราะว่าน้ำเพิ่นแห้งนะครับ นี่ผู้ใดสิขุดคลองไส้ไก่ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับ ว่ามันเหมาะกับพื้นที่ของเฮาบ่นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าสิเฮ็ดถนนรอบนา เฮาก็อาจสิขุดเอาดินมาถมนะครับ เอาดินมาถมเป็นถนนรอบนาเอาก็ได้นะครับ บ่ต้องเฮ็ดคลองก็ได้ ถ้าเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งนาดินทรายแบบของลุงจักรนี่นะครับ นี่ แต่ว่าฝนตกมานี่แป๊บเดียวก็มีน้ำขังแล้วครับพี่น้อง นี่เพิ่นชุ่มชื้น นี่ครับต้นยางนา แถวต้นยางนาเพิ่นก็ใหญ่นะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีนะครับ ถ้าเฮาปลูกในนาแบบนี้นะครับ นี่ต้นไม้อื่นก็มีนะครับ ต้นสะแบง ต้นสะแบงนี่เพิ่นก็เกิดเองธรรมชาตินะครับ นี่ เพิ่นเกิดขึ้นมาแล้วก็ใหญ่ขึ้นนี่พร้อมๆ กับมะฮอกกานีนะครับ นี่มะฮอกกานีลุงจักรเอามาปลูกไว้ นี่ครับ เพิ่นก็เกิดเอง เพิ่นก็ลูกเพิ่นมาจากนี่แหละครับ นี่ต้นแม่ ต้นแม่เพิ่นนี่ มีอยู่ เหลืออยู่สองต้นนะครับ นี่เหลืออยู่สองต้น อันนี้ก็เป็นต้นสะแบงที่ลุงจักรอนุรักษ์ไว้นะครับ นี่ครับพี่น้อง รอบๆ คันคูนะครับ ทั้งสองข้าง ต้นยางนาก็รอดหลายอยู่ครับพี่น้อง นี่ต้นตายก็มี เดี๋ยวเฮาก็จั่งปลูกเสริมเติมไปทุกปีเอานะครับ นี่ปลูกเสริมเติมเอาทุกปี นี่จังซี่ แบบนี้นี่รอดแล้วครับ นี่ต้นยางนา นี่สูงแล้วนะครับ รอดแล้วครับ ถ้าเป็นแบบนี้ นี่ลุงจักรปลูกปีที่แล้วพี่น้องนี่ บ่รอดนี่ <laughs> เดี๋ยวปีนี้หน้าฝนมานะครับ มิถุนากรกฎานี่ เดี๋ยวเฮาก็สิได้ปลูกเสริมไปนะครับ พี่น้อง นี่แนวต้นยางนานะครับ ต้นตะเคียนทองก็มีนะครับ นี่ต้นตะเคียนทองลุงจักรก็ปลูกไว้ งามเลยครับนี่ นี่หม่องนี้มีสามต้น มีสามต้นพุ้นยาวไปพุ้น นี่ครับ มื้อนี้ก็พามารับชมนะครับ ส่วนทางพี้ก็เป็นแนวต้นสัก นี่ปลูกต้นสักไว้ สลับกับมะฮอกกานี ฮิมสระพี่น้อง ฮิมสระก็ปลูกเป็นต้นไผ่ นี่ลุงจักรปลูกต้นไผ่ไว้ทางทิศตะวันตกกับทิศใต้นะครับ ปลูกต้นไผ่ไว้เพื่อกะว่าสิให้เพิ่นบังแดดนะครับ เป็นการบังแดดให้สระของเฮานะครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นแนวต้นขี้เหล็กนะครับ นี่ นอกจากไม้ป่าแล้วเฮาก็มีไม้กินได้นะครับ นี่ก็คือไม้ขี้เหล็ก นี่เก็บยอดไปกินดุแล้วครับพี่น้องนี่ นี่พี่น้องผู้ใดอยากกินแกงขี้เหล็กนะครับ ก็มาเก็บเอาเด้อครับพี่น้องนี่ พุ้นตลอดแนวจนเกือบฮอดบ้านทางพุ้นนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอากะโอเคนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ